ผู้ประกันตนชายมีสิทธิ์เบิกเงินกรณีสงเคราะห์บุตรได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
มีเงื่อนไขยังไงไหมครับ
ก็จะต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สามสิบหก เดือนนะคะ
แล้วเขาจะต้องไปยื่นยังไงครับ
โดยหลักฐานที่จะใช้ก็ได้แก่สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาสูติบัตร แล้วก็แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนที่เรียกว่าแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งนะคะ การโอนเงินผ่านบัญชีเนี่ยขอให้เป็นผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนแค่นั้นแหละค่ะ ก็สามารถที่จะเอามายื่นเบิกกับประกันสังคมได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลยค่ะ
แล้วถ้าในกรณีที่ไม่มีทะเบียนสมรสต้องทำยังไงครับ
ก็สามารถที่จะไปจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ หรือยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ ขอให้ศาลสั่งให้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชายค่ะ
แล้วตอนนี้จ่ายให้เดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนค่ะ เราจะจ่ายให้คราวละ สาม คนนะคะ ตั้งแต่บุตรแรกเกิดจนถึงบุตรอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ค่ะ